เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเซิร์ฟผู้เล่นใหม่ครับแล้วก็วันนี้ผมเล่นในมือถือด้วยนะ แล้วเราเข้ามานี่คือไปหาทีมมั่วเลยแต่ก็ได้ทีมมาเลยครับ แล้วก็ เป็นทีมคนไทยด้วยนะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาตะลุยในเซิร์ฟนี้สักวันหนึ่ง แต่นี้ก็เพิ่งมีแค่ปืนลูกโม่เองเนี่ยเดี๋ยวเราก็ จะมาหายิงเลยก็หาฟาร์มกัน มาดูว่าวันนี้เราจะเติบโตหรือเปล่านะ นี่ แต่ว่าตอนนี้คือเหมือนกับเราจะต้องเปิดศึกแล้ว เมื่อกี้มีคนมาบ้านครับ แล้วก็มีเสียงกลเบาอะไรงี้ แล้วก็น่าจะได้บวกนะ นี่ เราก็ยังมีแค่ปืนลูกโม่เองเนี่ย เอาแล้วว่า ตอนนี้บวกกับคอนเนตตี้เราเฮ้ยเห็นแล้วนี่ โอ้โหแล้วก็ยิงไม่โดนด้วยอ่ะ แล้วก็กลเบาจริง ถ้าผมมีปืนลูกซองที่คือผมลงไปเล่นแล้วนะ แต่ก็ลูกโม่ครับแล้วก็ต้องเล่นบนนี้ก่อนเนี่ย เดี๋ยวถ้าผมยิงโดนอะไรก็จะโดดไปฟันนะตอนนี้ก็มีมีดอยู่ นี่ แล้วก็ต้องหามุมดีๆ ตอนนี้มันอยู่ข้างล่างเราเลยว่ะ โอ้ยโดนนะอันนี้คือเจ็บมากครับมา แล้วก็ฟึบเรียบร้อยเอาดิ แล้วก็ตายครับโอ้โหแล้วก็ได้ลูกซองมา วะ โอ้ยแล้วในตัวผมนี่คือลูกซองไม่มีสักกระบอกเลย และเพื่อนก็เก็บไว้เกิน แต่ก็สวยครับเพื่อนยิงได้อยู่ มาแต่ก็ต้องไปขอแบ่งสักหน่อยละ แล้วก็จะได้มีปืนลูกซองใช้นะ โอเคได้มาแล้วครับตอนนี้เราก็ได้ปืนลูกซองมา เดี๋ยวเราก็จะมาใช้กัน บอกเลยว่าถ้ามันมารอบนี้นี่คือผมลงไปสู้เลยนะแล้วก็มีปืนใช้ละ เมื่อกี้นี่คือมีแค่ลูกโม่ไงก็ทำได้แค่อยู่บนบ้านเนี่ย เดี๋ยวพร้อมละ มา ตอนนี้คือมีเสียงเท้ามาแล้วว่ะแล้วก็สองเท้าเลยนะ ตอนนี้มันก็น่าจะเอาพวกมาเนี่ย นี่ โอ้ยเห็นแล้ว เดี๋ยวจะกลิ้งไปยิงครับฟึบ แล้วก็ปังโอ้ยเรียบร้อยครับตอนนี้ร่วงหนึ่ง อีกแค่คนเดียว โอ้ย แล้วก็โอ้โห เกือบตายอะ แต่ก็สวยครับโอ้โห อย่างงี้ เกือบไม่รอดแล้วไง ไม่รู้ว่าตัวนี้คือมัน drop ของอะไรบ้างนะเพื่อนเก็บไปละ เอาเรื่อง อันนี้คือเรายิงได้ว่ะ ของเจง เดี๋ยวมารีเลือดแป๊บหนึ่งครับ อันนี้ฝั่งเรานี่คือเหลือ2แล้วอีกคนหนึ่งนี่คือไม่รู้ว่าไปไหนเลยเนี่ยไม่กลับบ้านเลย อ๋อน่าจะเล่นแค่นี้เนี่ย ตอนนี้คือมันมาแล้วครับดูดิ ไอ้พวกนี้คือมันแบบจะเอาให้ได้อ่ะ นี่ โอ้โห เฮ้ย แล้วกดแปลนอย่างนี้และเรียบร้อยครับมันเรทละเอาดิ แล้วก็ฟับ แล้วก็เรียบร้อยครับเฮ้ย โอ้โหแล้วผมตาย เพื่อจะออกมายิงปะ แล้ว10 วิครับ เมื่อกี้นี่คือผมยิงตัวเรทตายอ่ะแล้วก็เหลืออีกคนหนึ่งนะแต่ก็กระสุนปืนหมดก่อนน่ะ มาต้องลุ้นเอาละดูว่าเพื่อนจะยิงทันเปล่า ผมมาละ บอกเลยว่าอยากเดือดเลย บอกเลยว่าตื่นเต้นดีครับผมมาเล่นอย่างนี้เนี่ยมาเล่นในมือถือนะ ตอนนี้เหมือนกับว่ามันจะชุบมาได้เลยนะ จังหวะนี้ ผมว่าผมต้องบวกคนเดียวอ่ะเพื่อนก็อยู่บนบ้านเนี่ย มา ระดับเราครับเราสู้อยู่ละ แล้วก็ปั้งครับเรียบร้อยร่วงไปแล้วหนึ่ง มาดิ ตัวเดียว แล้วก็เรียบร้อยครับเอาดิแล้วผมยิงไปเลย2ตัว ว่าของจะตกเป้าอะไรก็สวย เอาดิ เราได้ของมาแต่นี้ก็ได้เป็นระเบิดมันนะเลยก็ เหมือนกับจะมีคนเบาด้วยครับ เดี๋ยวมาดูในบ้านนะ เอาเรื่องจริง นี่
Follow me.
เดี๋ยวมาเอาของให้เพื่อนนะเดี๋ยวเราก็ เราเล่นลูกซองก่อนเนี่ยตอนนี้เนี่ย
Nice.
นี่ครับได้กลเบาแล้วก็มีลูกซองแฝดด้วย
Follow me.
ของดีเลยนะ นี่ มาเดี๋ยวตั้งตัวใหม่ครับดิมันมาแน่
Nice.
เอาละเว้ย เฮ้ยเอาดิแล้วผมยิงได้อีกแล้วว่ะ เรานี่ของจริง ยิงได้ไงไม่รู้เนี่ย แต่ก็มันตายเฉยเลย นี่ โอเค มาเข้าบ้านต่อครับ วันนี้ผมก็น่าจะเล่นแค่ลูกซองเนี่ยมันดีแล้ววันนี้ก็อยู่กับตัวไก่ด้วยนะแล้วก็ มาเล่นเซิร์ฟผู้เล่นใหม่แล้วก็ต้องเล่นตัวไก่นะพรก็ไม่มีเนี่ย มาตอนนี้ก็ได้เวลาออกลุยเลยครับเดี๋ยวเราก็ไปหาฟาร์มกัน ตอนนี้มีคนตามเพื่อนว่ะ แต่มันไม่เห็นเรา แล้วมาดิ แล้วผมกระตุกอะไรเนี่ย โอ้ย โอเคเมื่อกี้นี่คือนัดที่3ไม่โดนน่ะ แล้วก็ตายมาละ เรียบร้อยครับ ว้า แล้วก็วิ่งฟาร์มต่อนะ
Nice!
ตอนนี้คือมีคนมาว่ะ เป็นว่าเพื่อนเห็นยังดูดิ แล้วก็โดนละ
Follow me.
โอ้ยแล้ว2ตัวด้วย จังหวะนี้คือเราก็ต้องล่อให้มันแบบมาใกล้ๆอ่ะ เพราะว่าผมก็เล่นแค่ลูกซองเนี่ย และเพื่อนเกือบตายดูเลือดดิ เลือดนี่คือน้อยมาก จังหวะนี้คือน่าจะเหลือแค่ผมคนเดียวอ่ะมา เดี๋ยวเราก็สูตรเดิมผมก็จะกลิ้งแล้วก็ไปยิงนะ เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนเลย มาแล้วแล้วฟับ โอ้ย และสวยครับเราปิงจังหวะนี้ แล้วก็เรียบร้อยเอาดิ เมื่อกี้ตัวนี้มันปิงว่ะเห็นมันค้างเลยผมก็เลยยิงได้นะ เอาเรื่องแล้วสวยครับเราได้ฟาร์มาร์มา ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะเฉิดฉายบ้างแล้ว ตอนนี้ผมได้ ปืนฟาร์มาร์มา
Follow me.
อะไรก็น่าจะมี scope ด้วยนะเห็นมีของแต่งเนี่ย นี่ scope จริงด้วย มาครับเดี๋ยวเราก็มาเล่นฟาร์มาร์ต่อเลย กระสุนก็พอมีนะ เอาเรื่องจริง มาเดี๋ยวมาเก็บของแป๊บหนึ่งแล้วเราก็ค่อยไปหาล่าต่อนะ เดี๋ยวไม่รู้ว่าเก็บอะไรมาบ้างเนี่ยของเต็มตัวแล้วเนี่ย เดี๋ยวเก็บแป๊บ ผมว่าเราก็ต้องทำกล่องไม้เพิ่มนะ นี่ แล้วสวยครับมีกระสุนปืนอยู่นะ อะไรก็ได้ใช้เลย มาดูครับว่าบ้านนี้คือเราจะเจาะได้หรือเปล่า แล้วก็ตรงนี้เป็นผนังหินนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นเหล็กครับ นี่ แล้วก็เป็นเตาผมว่านี่จะเป็นห้องเตาอะ แล้วก็ไปได้ นี่ โอ้โห ก็มีแค่ห้องนี้เนี่ยที่เป็นหินนะ มาลองเจาะดู เผื่อว่าเราจะได้ของในเตามันมา แล้วก็มาละ แล้วก็หลายเตาอยู่นะ ตรงนี้คือเตาเต็มเลย โอเค และนี่ครับของที่เราได้มานะก็ถือว่าเอาเรื่อง
Nice!
แล้วก็ได้กำมะถันมา 4,000 ก็ใช้ได้ครับ ข้างในก็เป็นประตูเหล็กแล้วนะตรงนี้เนี่ยแล้วก็ไปไม่ได้ละแต่ก็เอาแค่นี้พอ มาเดี๋ยวไปหายิงต่อ อันนี้ก็พอมีระเบิดอยู่นิดหน่อย
Follow me.
และผมก็ทำ quest ได้ครับเดี๋ยวเราก็น่าจะได้ระเบิดมานะ แล้วก็ได้ raid ต่อนั่นเอง โอ้ย ตอนนี้คือเพื่อนหลุดว่ะ เหลือแค่ผมละ โอเคโอ้ย โอ้โห และมันชุบไวว่ะ งานนี้คือเรียบร้อย เกินไปผมสายยิงล้มละแต่มันชุบมาแต่อะไรก็ชุบนานนะ10 วิปล่อยชุบได้มันก็ยิงผมเลยนะ แต่ก็ดีครับผมเกิดไอ้นี่อยู่ผมเกิดใกล้ แต่ก็ ไม่รู้ว่าจะทันเปล่านะเดี๋ยวลองวิ่งไป อุตส่าห์ยิงร่วงละเสียดาย และเพื่อนก็เหมือนกับว่าจะหลุดด้วยนะเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวไปใหม่นะ และก็ร่วงไปแต่ก็ ร่วงในบ้านครับแล้วก็ไม่ได้ของนะ ไป แต่ว่าตอนนี้คือผมยิงคนไปแต่ว่า quest มันไม่สำเร็จอะ เหมือนกับมันจะ bug นะ เราฆ่าคนไปละแต่ก็ quest ไม่ทำงานเนี่ย นี่ผมว่าเราก็ต้องรีเกมนะเดี๋ยวก็มาลองรีดู นี่ มาลองยิงต่อแล้วกันครับเผื่อว่าจะได้ เดี๋ยวถ้าไม่ได้เราก็ค่อยไปหารีเกม นี่มาแล้ว และก็ร่วงป้ายแต่ก็ในบ้านเช่นเคย ไปดีกว่าครับยิงไปก็ไม่ได้ของนะ ถ้าเราตายนี่คือเรียบร้อยมาได้ของเราไง ไปครับ โอ้ยตามมาว่ะ ไอ้พวกนี้คือมาเล่น2คนนะ แต่ก็ต้องดูดีๆครับเดี๋ยวมันก็ตามมาเนี่ย มาละ โอ้ยเอาว่ามันวิ่งมาอย่างนี้เลย โอ้ย โอเคเอาเรื่อง ไม่ได้คือยิงไม่โดนเลย แล้วก็ตายเลยครับ ตอนนี้ผมก็ได้ระเบิดมาเลยนะ เดี๋ยวเราก็จะไปเจาะบ้านนี้กัน ไปมาดูกันครับว่าจะมีของหรือเปล่า แต่ก็อีกตัวก็ไกลๆนะแต่ก็สุลูกซองแล้วก็เหลือแค่เม็ดเดียวละ แล้วก็ไม่น่าพอครับไป เดี๋ยวถอยก่อน มาละเดี๋ยวจะมาต่อหัวครับแล้วก็โดดขึ้นไปนะ แล้วก็เดี๋ยวไปเจาะดู เฮ้ยแล้วก็สวยครับขึ้นได้เลย แล้วก็ตอนนี้คือเห็นเตา ตรงนี้ก็เป็นห้องเตานะ โอเคได้มาแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเจาะต่อเลย มาละ โอ้ย และบ้านนี้คือหลายเพดานเลยแล้วก็เรียบร้อย นี่ แต่ก็ มีเตาอยู่นะ แต่เราก็เอาของในเตาที่มันไม่ล็อกได้ครับแต่ว่าของล็อกนี่คือเราก็เอาไม่ได้นะ มันก็เป็นเซิร์ฟจัดอันดับด้วยเนี่ยเรายิงไปมันก็ไม่ได้ของนะ แต่ผมว่าเราก็น่าจะคุ้มเลยนะดูดิ แร่นี่คืออย่างเยอะ ส่วนพวกนี้เราก็ยิงไปยังไงมันพังมันก็ของไม่ drop มา นี่ เฮ้ยตอนนี้มีเสียงเท้า เจ้าของบ้านมาแล้วอย่างนี้ต้องรีบไปเฮ้ย แล้วก็เรียบร้อยครับเอาดิ นี่โหและของไม่ drop มา แต่ว่าตรงนี้ก็มีตัวนอนแฟบ แล้วก็มีของอยู่นะ มา อย่างนี้คือผมว่า แล้วก็ต้องฆ่าตัวตายแล้วก็ออกไปนะแล้วก็ออกไปไม่ได้ละ แต่ก็ต้องรอดูอีกทีนึงครับว่าของนี่คือมันจะ drop เยอะหรือเปล่า แต่ว่าถ้าเป็นเซิร์ฟผู้เล่นใหม่อย่างนี้คือมัน drop น้อยมากอะ มาลองดูครับ โอ้โหแล้วดูดิข้างในนี่คือมัน up high เลยอะ ไอ้บ้านนี้คือมันเป็นพื้นต่ำนะ แล้วก็เรียบร้อยเลย แล้วก็ได้แร่มา แล้วก็ลองฆ่าตัวตายครับแล้วก็ลองออกดู มา เฟิบโอ้ยแล้วของ drop น้อยมากอะดูดิ drop แค่นี้เองครับแล้วของเรานี่คือเต็มตัว ไปแต่ก็มีเพื่อนมอบเตียงแล้วเดี๋ยวเราก็เกิดเลย โอเคมาแล้ว เดี๋ยวมาเอาของให้เพื่อนนะ เพื่อจะได้รู้ครับว่าเราได้อะไรบ้าง เนี่ย
Follow me.
แล้วก็ได้แร่มาเต็มตัวเลย แต่ว่าใช้ได้ครับเรา ใช้ไปก็10
Follow me.
กว่าลูกเองอะ นี่ แร่ก็อย่างเยอะ เหล็กที่เผาแล้วก็1,000 กว่านะ โอ้ยใจเย็นแล้วใครมายิงวะเนี่ย โอ้โห อันนี้มีคนมาครับแล้วก็กลเบาด้วย มา อย่างนี้เราก็ต้องบู๊ละ มา มันก็น่าจะยังไม่เห็นเรา ไปประชิดตัวเลยแล้วก็มีแค่ลูกซองเนี่ย ฟับ แล้วก็เรียบร้อยครับเม็ดเดียวเป็นไง นี่ โอ้ยแล้วของเยอะ ให้เพื่อน เก็บเลย
Follow me.
โอเค เดี๋ยวกลับบ้านครับแล้วก็ได้ของอย่างเยอะเลยอะ
Nice.
เอาเรื่อง เดี๋ยวได้ยูซี่ด้วยเนี่ย มาแล้วก็ถึงบ้านเรา นี่ตอนนี้ของทั้งหมดก็อยู่ในตัวเพื่อนนะผมก็ให้เพื่อนถือเลย แล้วก็ตัวเปล่าเลยเนี่ย แล้วมาถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวมาเก็บของครับอะไรก็มีอะไรบ้างในตัวเราเนี่ย มีของทั่วไปนะแต่ว่าอะไรนี่คือ1,000 กว่าเลย มาวันนี้ผมมาก็แค่นี้ดีกว่าครับแล้วก็ วันนี้คือเล่นมาเต็มอิ่มเลยนะนี่และมีคนมาด้วย แต่เราก็เล่นแค่นี้ดีกว่าแล้วก็เล่นมาสักพักหนึ่งแล้ว ก็ถือว่าเติบโตอยู่ครับวันนี้เนี่ย ปะสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับไว้เราก็เจอกันใหม่วันนี้ก็บ๊ายบายครับไปละปะ